หุ้นนะครับในเชิงของปัจจัยพื้นฐานกับนักวิเคราะห์ของเราในวันนี้แต่จะเป็นตัวเล็กๆนะ GABLE แต่มันมีความน่าสนใจในเรื่องของ เงินปันผลแล้วก็มีความน่าสนใจในเรื่องของ Growth Story นะครับเดี๋ยวรอสัญญาณภาพจากคุณเบนสักนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับคุณเบนครับ
สวัสดีพี่อาทิตย์ครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ
แหมวันนี้ไม่เข้าธีมผมเลยนะคุณเบนนะมาธีมหุ้นตัวเล็กนะอ่ะแต่ก็เป็นหุ้นตัวเล็กที่มันมี อะไรดีๆอยู่ในตัวของเขาอยู่เดี๋ยวให้คุณเบน วิเคราะห์ให้ฟังเลยครับเชิญเลยครับ
ได้ครับขอบคุณครับก็ พอดีวันนี้ผมมีงบออกมาเมื่อเมื่อวานนะครับผมมีงบออกมาสามตัวนะครับแล้วก็ ตัวของภาพเนี่ยก็เลยเดี๋ยวผมอาจจะไล่เรียงทีละตัวก่อนแล้วกันนะครับไม่แน่ใจสไลด์เอ่ออ่ะมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมขอไปที่ แซท ก่อนแล้วกันนะครับก็ตัว แซท เนี่ยผมเกริ่นสั้นๆก็คือว่าตัวของภาพรวมเนี่ยมันเป็นไปตามคาดเลยนะครับว่าภาพไตรมาสสี่จะแย่นะครับแล้วก็ตัวของแนวโน้มเนี่ยเอ่อตัว กำไรที่ได้เนี่ยเขาดีกว่าที่เราคาดประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็ถือว่าโทนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสิ่งที่เรามองก็คือว่า sector auto ยังคงเป็น sector ที่จะอ่อนแอนะครับต่อไปในไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเพราะว่าสาเหตุก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยภาพ sector auto มันคือ ดี หนึ่ง สอง แย่ สาม สี่ นะครับแล้วผมคิดว่ามันจะแย่ หนึ่ง สอง แล้วปีนี้มันจะเป็นแย่ หนึ่ง สอง แล้วอาจจะดี สาม สี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จังหวะที่มันแย่ไตรมาสนี้ปีนี้นะครับไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยมันจะไปเจอกับไตรมาสหนึ่ง สองปีที่แล้วที่มันดีนะครับมันก็เลยคิดว่าเออตัวของภาพ outlook มันจะยังคงระยะสั้นมันคงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในขณะที่ตัวของการเติบโตปีนี้มันก็ดูน่าน่าลุ้นนิดนึงเพราะว่าภาค sector มันไม่ค่อยดีนะครับซึ่งตรงนี้เราก็เลยเอ่อมองแค่ว่าเออ แซท มันไม่ได้มี อะไรหรือ catalyst อะไรที่โดดเด่นชัดเจนเราก็เลย downgrade ด้วยนะครับราคาหุ้นเนี่ยมัน sideway มา สิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดมาหลายรอบแล้วแล้วเราก็บอกว่าเออหุ้นตัวนี้มันอยู่แค่นี้แหละนะครับตอนนี้ก็ถ้าใครตามก็น่าจะได้สักหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วประมาณสิบแปดกว่าก็เลย downgrade นะครับสำหรับเอ่อ recommendation เป็น hold นะครับนะครับประมาณ สิบเก้าบาทห้าสิบ ซึ่งจุดดีข้อเดียวอย่างที่เราบอกไป auto sector ปันผลดีนะครับในในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าแนวโน้มจะแย่ถึงแม้จะอะไรก็ตามเอ่ออย่าง แซท เนี่ยตอนนี้ปันผลถึงประมาณ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ dividend yield นะครับในปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเราก็มองว่าตัวของ แซท ยังโอเคในลักษณะการถือเป็นหุ้นปันผลอยู่นะครับ ในสไลด์ถัดไปนะครับตัวที่พี่อาทิตย์เกริ่นมาเมื่อกี้นะครับก็คือตัว GABLE นะครับเออเรามองว่า GABLE เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลมากเหมือนตัวของ Tech Consult นะครับเอ่อกลุ่ม Tech เนี่ยเราพูดมาตลอดมันจะแยกสองกลุ่มคือ Tech เอส ไอ กับ Tech Consult นะครับตัว Tech Consult เนี่ยก็คืออย่าง Bluebik Barrier Tech เอ่อ เอส ไอ ก็คือ GABLE เอ ที เอ็ม เอฟ อี ซี อะไรพวกเนี้ยนะครับซึ่ง GABLE เนี่ยเรามองว่าด้วย nature ของ Tech Consult ที่จำเป็นจะต้องพัฒนาระบบที่จำเป็นต้องวางโครงสร้างที่จำเป็นจะต้องมีการลงทุนนะครับกลุ่มนี้พวกลูกค้าเนี่ยเขายังจำเป็นต้องใช้อยู่นะครับยังจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาระบบอัปเกรดซอฟต์แวร์หรือว่า วางระบบในเรื่องของ Cyber Security นะครับแต่ว่า Tech Consult เนี่ยมัน delay ได้นะครับคือเราเอ้ยชะลอการเพิ่มฟีเจอร์ชะลอการลงทุนเพิ่มศักยภาพอะไรต่างๆไปก่อนนะครับแต่ว่าพวกนี้มันเป็นของจำเป็นนะครับพอมันเป็นของจำเป็นเนี่ยก็จะเห็นว่าความผันผวนของกำไรเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากพวก Tech Consult นะครับแล้วก็ยังโชคดีที่ยังเติบโตได้นะครับ สำหรับตัว GABLE นะครับไตรมาสสี่เนี่ยกำไรลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year จากฐานสูงนะครับฐานเขาปีที่แล้วสูงมากนะครับมันมี abnormal รายรายการบางอย่างที่มันผิดปกติอยู่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้ตัวไตรมาสสี่เนี่ย year on year มัน drop ลงมาแต่ว่าก็จะเห็นว่าการเติบโต Q on Q มันค่อนข้างดีซึ่งตรงนี้มันมาจาก High Season สำหรับภาพไตรมาสแรกนะครับเราก็น่าจะเห็น year on year growth ได้อยู่สำหรับตัวของไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเขาเริ่มมีการคืนดอกเบี้ยนะครับแล้วก็หลังจากที่ ไอ พี โอ เข้ามาแล้วก็ตัวของธุรกิจต่างๆพวกซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มเองก็มีการเติบโตเป็นลักษณะ recurring ที่มี high margin มากๆอย่างต่อเนื่องนะครับ เอ่อ GABLE เนี่ยพวกธุรกิจ เอส ไอ ก็จะมี character ของมันอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็น ลักษณะคล้ายๆ dividend play นะครับ dividend play ของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาจ่ายปันผลค่อนข้างดีไม่เหมือน Tech Consult แทบจะไม่มีเงินปันผลเลยนะครับเน้นการเติบโตอย่างเดียวของราคาหุ้นแต่ GABLE เนี่ยเขาก็ offer yield ที่ประมาณตอนนี้ประกาศปันผลออกมาเมื่อวานเนี่ย payout ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ yield เนี่ยออกมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าระดับที่น่าสนใจนะเพราะว่าการเติบโตของเขายังมีอยู่ในปีนี้นะครับแล้วก็เรื่อง development อะไรต่างๆก็จะค่อยๆทยอยเข้ามาในช่วงกลางปีนี้นะครับก็ยังเชื่อว่า GABLE ยังเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับยังคงแนะนำซื้อราคาเป้าหมายห้าบาทนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับเมื่อวานก็จะมีตัวของ Triple I นะครับ Triple I เนี่ยตัวของงบออกมาเนี่ยก็ถือว่าผิดหวังนะครับเมื่อวานเนี่ยถือว่าผิดหวังเลยเพราะว่างบเนี่ยลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ซึ่งต่ำกว่าที่เราคาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็สูงมากนะเพราะว่าปกติไม่เกินสิบนี่ก็ก็ถือว่าอยู่ในเลเวลที่ยังโอเคในนี่ยี่สิบเลยนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของธุรกิจหลักเลยถ้าเกิดว่าทุกท่านดูในตารางจะเห็นว่าตัว รายได้ดีกว่าคาด ต้นทุนสูงกว่าคาดมากนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นปัจจัยกดดันทำให้ตัวของกำไรเขาเนี่ยออกมาค่อนข้างอ่อนแอในไตรมาสสี่นะครับซึ่งเรามองว่าภาพเนี่ยน่าจะเป็น มีการ continue ในช่วงไตรมาสหนึ่งด้วยนะครับก็จะเห็นว่าราคาหุ้นเมื่อวานปรับตัวลงมาในเชิงลบนะครับมี analysis เมื่อวานก็ไม่ได้ช่วยราคากลับขึ้นมาได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าแนวโน้มเนี่ยไตรมาสแรกยังคงต้องรอดูนะครับจริงๆเนี่ยเราอยากให้ทุกท่านรอดูนิดนึงเพราะว่าตัวของแนวโน้มเนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าตัวของ เอ เอ็น ไอ หลังจากที่เขาลดสัดส่วนหลังจากที่ เอ เอ็น ไอ เข้า ไอ พี โอ มาเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับตัวของงบหรือว่าไตรมาสแรกเนี้ยเท่าไหร่นะครับเราอยากจะเห็นโมเมนตัมตรงนี้ก่อนว่าไตรมาสแรกที่มีความเสี่ยงว่ากำไรอาจจะลดลงต่อเนี่ยมันจะลดลงขนาดไหนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าเออยังอยากจะให้รอในลักษณะ short term ก่อนระยะสั้นอาจจะยังต้องหลบก่อนนะครับแล้วก็ส่วน medium term เนี่ยยังลุ้นในประเด็นเรื่องของตัวออสการ์ได้นะครับออสการ์เนี่ยก็จะเตรียมเข้าไปประมูลนะครับ ผู้ประกอบการรายที่สามนะครับในด้านของตัวสนามบินสุวรรณภูมินะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะช่วยให้ตัวของ Triple I เนี่ยได้ ผลตอบรับเชิงบวกเข้ามาได้บ้างนะครับเพราะว่าถ้าออสการ์ได้ขึ้นมาเนี่ยการเติบโตเขาเนี่ยจะดีขึ้นมากๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าตัวภาพรวมน่าจะดีขึ้นตั้งแต่ไตรมาสสองเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้รอสักไตรมาสนึงก่อนนะครับก่อนที่เข้าไปลงทุนลงทุนตัว Triple I ครั้งหนึ่งนะครับแล้วเขาก็มีการซื้อหุ้นตัวออสการ์เพิ่มด้วยนะครับซื้อผ่านตัว เอส เอ แอล นะครับก็จาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีแนวโน้มที่น่าจะได้รับอานิสงส์จากตรงนี้มากขึ้นนะครับ โดยภาพรวมหลายๆคนก็บอกให้มันซึมมาตลอดเลยแล้วก็ตัวของแนวโน้มก็ดูไม่ดีระยะสั้นด้วยแล้วทำไมเรายังชอบนะครับหนึ่งคือเรายัง bet กับเรื่องของตัวออสการ์อยู่นะครับว่าตัวออสการ์เนี่ยน่าจะเข้ามามีปัจจัยบวกได้ดีขึ้นในอนาคตนะครับแล้วก็ valuation ตอนนี้ถูกมากนะครับคือ Triple I เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาเทรดอยู่ประมาณสิบสี่นะครับ สิบสาม สิบสี่ เท่าบนสถานการณ์ก่อนโควิดนะตอนที่มันจะมีเรื่องของอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยก็ยังเทรดอยู่ในลักษณะปกติที่ประมาณสิบสี่ เท่าตอนนี้กลายเป็นว่าเขาเทรดลงมาเหลือแค่สิบเอ็ดเท่านะครับซึ่งถูกที่สุดในรอบสามปีนะครับจุดต่ำสุดเขาเคยเทรดเนี่ยอยู่ประมาณตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับก็คือตอนนั้นอยู่ประมาณสิบเท่านะครับแล้วก็ ตัวของการเติบโตเนี่ยน่าจะดีกว่าในในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยลบที่เข้ามาในระยะสั้นผมคิดว่าจะกดดันราคาหุ้นต่อไปแต่ว่าในช่วงของระยะกลางผมว่าแนวโน้มน่าจะยัง ค่อยๆดีขึ้นแล้วค่อยๆฟื้นตัวได้นะครับเราเลยยังแนะนำซื้ออยู่นะครับเป้าหมาย สิบสามจุดแปด แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ถือว่ายังชอบน้อยอยู่นะครับก็ประมาณนี้ครับพี่อาทิตย์
ครับผมขอบคุณครับคุณเบนครับ ทั้งสามตัวนี้ชอบตัวไหนมากที่สุดครับ ขอเป็น
ก็จริงๆแล้วจะเห็นอ่าจริงๆแล้วจะเห็นว่าผมบอกว่ารอก่อนรอก่อนเกือบทุกตัวเลยนะครับตัวของ
top pick เลย
sector auto เราให้รออยู่แล้วนะครับเราเราไม่เห็นสัญญาณเลยในช่วง short term นะครับกลุ่มโลจิสติกเองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ไม่ได้ดีใน short term เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสามตัวเนี้ยถ้าให้เลือกผมเลือกตัวของ GABLE นะครับเพราะว่าปันผลดีน่าสนใจแล้วก็การเติบโตในปีนี้ยังเห็นยังมีให้เห็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะบอกว่าตัว Z ชอบน้อย Triple I ชอบน้อยนะครับแล้วก็ตัวของ GABLE เนี่ยถือว่าค่อนข้างชอบครับ
ยังรอเหมือนกันใช่ไหม GABLE
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครมองเรื่องของเงินปันผลผมว่าระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจนะครับเพราะว่าราคาหุ้นตอนนี้มันก็เทรดลงมาที่ค่อนข้างถูกแล้วอยู่ที่ประมาณสิบเท่า พี อี นะครับกลุ่ม เอส ไอ เนี่ยเทรดอยู่แถวๆนี้ประมาณสิบเท่าบวกลบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันไม่ได้แพงไม่ได้ถูกนะครับแล้วก็ตัวของ yield ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่ทำให้ตลาดมองว่าเออตัวเนี้ยมี yield ค้ำอยู่นะประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยน่าจะไม่ต่ำไปกว่านี้มากแล้วนะครับ downside มันค่อนข้างจำกัดราคาก็ต่ำกว่า ไอ พี โอ ด้วยตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ GABLE เนี่ยยังดูน่าสนใจอยู่
ครับผมขอบคุณครับเบนครับ
ครับยินดีครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ